เดี๋ยวเรามาชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับม.6 นะครับเราลองฟังกันดูนะครับ
ก็มีทั้งเพศชายและเพศหญิง โครงสร้างของระบบสืบพันธุ์เพศชาย 1. อัณฑะมีลักษณะคล้ายรูปไข่ มีสองข้าง ทำหน้าที่สร้างตัวอสุจิและสร้างฮอร์โมนเพศชาย 2. ถุงหุ้มอัณฑะ ห่อหุ้มป้องกันอันตรายให้ลูกอัณฑะ รักษาอุณหภูมิให้พอเหมาะกับการเจริญเติบโตหรือการสร้างอสุจิ 3. หลอดเก็บอสุจิ เก็บตัวอสุจิที่เจริญเต็มที่ก่อนส่งผ่านไปยังหลอดนำอสุจิ 4. ท่อนำอสุจิ ลำเลียงตัวอสุจิไปเก็บในถุงเก็บอสุจิ ผ่านต่อมลูกหมากไปต่อกับท่อปัสสาวะเพื่อออกสู่ภายนอก 5. ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ สร้างอาหารเพื่อใช้เลี้ยงตัวอสุจิ 6. ต่อมลูกหมาก หลั่งสารที่มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆ เข้าไปรวมกับถุงเก็บน้ำอสุจิที่มีลักษณะเหลว ข้น และก็ขาว
อันนี้ที่ตามภาพที่เรียนเห็นนะครับเป็นอสุจินะซึ่งเป็นน้ำเมือกเล็กๆนะครับหลั่งออกมาจากผู้ชายเวลาที่ผู้ชายช่วยเหลือตัวเองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งเนี้ยที่นักเรียนเห็นอยู่นะครับต่างจากของผู้หญิงของผู้หญิงถ้าช่วยเหลือตัวเองปุ๊บก็จะเป็นน้ำใสๆออกมา ต่อครับ
7. ต่อมคาวเปอร์ หลั่งสารไปหล่อลื่นท่อปัสสาวะขณะที่เกิดการกระตุ้นทางเพศทำให้อสุจิเคลื่อนที่เร็วและชำระล้างกรดของน้ำปัสสาวะที่เคลือบท่อปัสสาวะทำให้ตัวอสุจิไม่ตายก่อนที่จะเคลื่อนออกมา ส่วนต่อมาโครงสร้างของระบบสืบ
คอมเมนต์เล็กน้อยหมายเหตุนะครับ ในแนวทางก็คือการช่วยเหลือตัวเองเนี่ย สำหรับช่วงอายุเนี่ย ระหว่าง 12 ปีถึง 25 นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ราวสัก 3-4 ครั้งอันนี้แล้วแต่ สภาพร่างกายนะ คนที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีถึง 40-50 ปีเนี่ยก็อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะครับ ส่วน 60 ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นอาทิตย์ละ 1 ครั้งถึง 2 ครั้ง แต่ทำไมถึงต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย 1 ครับจะทำให้ อสุจิที่อยู่ภายในเนี่ย ผลิตและสร้างใหม่ นะครับ 2 ก็คือจะทำให้ร่างกายเนี่ยคงสภาพการระบบสืบพันธุ์ไว้นะครับ 3 ก็คือเพื่อให้ ร่างกายเนี่ยขับน้ำอสุจิออกมาเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเพราะสิ่งที่อยู่ภายใน ต่อม อัณฑะเนี่ย ที่อสุจิเนี่ยถ้าเผื่อไม่มีการหลั่งหรือว่ามีการขับออกมาเนี่ย ก็จะทำให้เป็นสิ่งสะสมทำให้เป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งนะครับ และสิ่งสุดท้ายครับก็คือข้อที่ 4 ก็คือทำให้อะไรครับเกิดการฟินก็คืออารมณ์และอารมณ์ความรู้สึกของผู้ชายเนี่ยสดชื่นนะฮะ ต่อเลยครับ
พันธุ์เพศหญิง 1. รังไข่ มีสองข้างตรงปีกมดลูก มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศหญิง และผลิตไข่เดือนละข้างสลับกัน 28-30 วัน โดยธรรมชาติเพศหญิงจะมีไข่ประมาณ 400 ใบตลอดชีวิต
อันนี้มีใครสงสัยไหมครับ
2. ท่อนำไข่หรือปีกมดลูกทำหน้าที่เป็นทางผ่านของไข่จากรังไข่เข้าสู่มดลูก มีอยู่สองข้าง ตั้งอยู่ตอนบนของมดลูก ตอนปลายติดกับรังไข่ปีกมดลูก เป็นจุดที่เกิดการผสมระหว่างไข่กับอสุจิ เรียกว่าการปฏิสนธิ ไข่ที่ผสมแล้วจะไปฝังตัวที่เยื่อบุโพรงมดลูก 3. มดลูกทำหน้าที่เป็นที่ฝังตัวของไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้ว และเตรียมเจริญเติบโตเป็นทารกต่อไป 4. ช่องคลอดทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอสุจิเข้าสู่มดลูก เป็นทางผ่านของประจำเดือน เป็นทางออกของทารกขณะคลอด ส่วนต่อมา หน้าที่ของระบบสืบพันธุ์ 1. สร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายคืออสุจิ และเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงคือไข่ เมื่อมีการปฏิสนธิจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์เพื่อเป็นการดำรงเผ่าพันธุ์สืบต่อไป 2. สร้างฮอร์โมนเพศที่ช่วยในการแสดงลักษณะทางเพศของเพศชายและเพศหญิงที่ชัดเจน ส่วนสุดท้ายของระบบสืบพันธุ์
สักครู่ครับย้อนไปนิดนึง
เซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงคือไข่ เมื่อมีการปฏิสนธิจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์เพื่อเป็นการดำรงเผ่าพันธุ์สืบต่อไป 2. สร้างฮอร์โมนเพศที่ช่วยในการแสดงลักษณะทางเพศของเพศชายและเพศหญิงที่ชัดเจน ส่วนสุดท้ายของระบบสืบพันธุ์คือการเสริมสร้างและการดำรงประสิทธิภาพของระบบสืบพันธุ์ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่
5 หมู่นะครับอาหาร
ลดอาหารที่มีไขมันสูงและเพิ่มอาหารที่มีกากใยสูง
ให้ครบ5หมู่
เช่น ผักผลไม้ และถั่วเมล็ดแห้ง 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง แต่ละครั้งไม่น้อยกว่า 30 นาที จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ผ่อนคลายความเครียด ช่วยเสริมสร้างระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง และทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ เช่นทำงานอดิเรก นั่งสมาธิ และการฟังเพลง 4. งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์จะทำให้ระดับฮอร์โมนเพศชายลดลง และทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ 5. สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดและไม่รัดแน่นจนเกินไป 6. ไม่ใช้เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว และเครื่องนุ่งห่มร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจจะทำให้ติดโรคติดต่อกันได้ 7. อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายอย่างทั่วถึงทุกซอกทุกมุมอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง 8. ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เพราะอาจเกิดการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์และติดเชื้อเอดส์ 9. หากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะเพศควรปรึกษาแพทย์โดยด่วน
พอตอนนี้นะครับระบบสืบพันธุ์เนี่ยก็ที่ครูดูจากวิดีโอนะ เราสามารถที่จะย้อนดูได้จากทาง YouTube นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์ ในชั่วโมงนี้ม.6 มีใครสงสัยหรือจะซักถามเนี่ยก็ทางแชทครูได้นะครับ ส่วนในชั่วโมงสอนคาบ4ของวันนี้ก็ครูได้ทิ้งวิดีโอคาบสอนให้พวกเราและราวๆสัก10 นาที ในคาบนี้ก็ถ้าเกิดสงสัยถามแชทนะครับ ต้นเดือนตุลานะก็จะมีการสอบปลายภาคก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับสอบวิชาสุขศึกษาได้อย่างดีนะถ้าเอาข้อสอบทำที่บ้าน ก็ทำด้วยประสิทธิภาพและสุดภาคกำลังนะครับ ไม่ใช่ไก่เขี่ยมาครูไม่ตรวจนะครับเขียนลายมือที่อ่านแล้วอ่านออกนะครับสองก็คือเทอมนี้เป็นเทอมที่นักเรียนได้รับผลประโยชน์โดยตรงนะครับจากสถานการณ์โควิดนะ ก็ขอให้ตั้งใจสอบนะครับคาบนี้ครูได้ทิ้ง คลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์ไว้ก็ขอให้เป็นแนวทางนะครับในการเรียนการสอนเปิดเทอมมาปุ๊บเราคงได้เจอกันนะครับและ ขอบคุณครับที่รับชมนะ เจอกัน ตอนเปิดเทอมนะครับ คาบหน้าก็อาจจะปิดคอร์สแล้วเพราะต้องเตรียมตัวสอบนะ เจอกันนะครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับแบบเจอกันครับ